เสียแบ็ค โอ้มีแอร์นี่ไม่ยอมเปิดกระจกเลยครับผม เจ้านี่ <laughs> โอ้มีเด็กมานั่งหน้ารถด้วยไหมนี่ เสียแบ็ค เจ้าร็อคกี้ร้อยหกห้าครับผม อ่ะต่ออีกคันครับ เจ้าร็อกเหมือนกันนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็พามาดูหน้างานที่เททีมงานโชคศิลาครับท่านผู้ชม อ่ะก่อนอื่นก็ทักทายเพื่อนๆกันก่อนครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ อยู่กับหน้างานครับผม โอ้ โอ้ แรงครับแรง โอ้ <laughs> โอ้ยกดำเฉยเลยครับผม อ่ะแบ่งดินเรียบร้อยครับ มาดูครับว่าจะขึ้นได้ไหม โอ้ โอ้แรงครับผม โอ้ โอ้สุดยอดเลยวะ <laughs> โอ้ แห้งแห้งแห้ง โอ้ดินออกจากกระบะนิดเดียวเองครับผม ขึ้นได้ถือว่าสุดยอดมากครับนี่ โอ้ ปาดเครื่องเท่าไรวะคือแห้งเหรอวะ เครื่องเท่าไร เครื่องเท่าไร สองร้อยสิบโอ้ แห้งเหรอวะ โอ้สองร้อยสิบครับผม อ่ะ มาอีกแล้วครับผม อ่ะถ้าภาพมืดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า บรรยากาศนี่มืดครึ้มครับพายุฝนก็ มาครับผม ฝนก็จะตกนะครับ ฟ้าก็ร้องมาแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาไปทางคุณมาท่าน ทางคุณทางคุณมาท่าน ดินนี่ อัดมานี่ค่อนข้างเยอะครับท่านผู้ชม เป็นงานเหมาครับ มีแต่รถดำยางก้าวทั้งนั้นเลยนะครับผม โอ้ คันนี้นี่เวลายกยกดัมนี่ค่อนข้างจะช้านะครับผมต้อง ใช้กำลังเร่งเครื่องช่วยครับผม ส่วนรถไถก็ใช้เป็นคูโบต้าครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม ขับโดยพี่นำชัยนะครับ แค่ฮอดนี่ป่ะ ฮอดนี่ป่ะ โอ้ไกลแล้วตัวนี้ นี่ครับถึงตรงคันนาตรงนี้ครับผม แล้วก็ไปฝั่งนู้นครับ มีถุงยางสีขาวครับคุณ ก็เหลือไม่เยอะนะ เป็นงานถมแปลงครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็ค่อนข้างน่ากลัวครับ <laughs> เสียงฟ้าร้องคำรามมาแล้วครับผม เริ่มเข้าสู่ฤดูหน้าฝนนะครับผม เริ่มเข้าสู่ฤดูหน้าฝนหรือว่าฤดูทำนานะครับ การทำงานของรถดั้มรถแมคโครนี่ก็จะลำบากขึ้นนะครับ อ่ะ มาแล้วครับผมป๋าทม ฮีโน่ซิงไฮเทค โอ้ ป๋าทมไปแบบเบาๆนิ่มๆเลยครับผม เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ เอช โอ เจ็ด ดี นะครับ รถไถก็ดันไม่ทันครับท่านผู้ชม <laughs> รถดำก็วิ่งอยู่ใกล้ครับ โอ้เสียงตีท้ายนี่แน่นดีครับผม เอ้ มาแบบต่อๆกันเลยครับท่านผู้ชม วิ่งกันอยู่ใกล้ๆครับผม เข้ากับงานปากบ่อเลยนะครับ เอาไปทางไหนนี่คันนี้ โอ้สงสัยจะเทด้านหน้าครับผม คันนี้ก็ขับโดยเสียวัดครับผม เท่าแก่จัดเอง โอ้มืด คันนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับท่านผู้ชม คันนี้นี่เป็นยางแปดสองห้าครับมีคันเดียวนะครับผม ที่เป็นยางเล็กนะครับ เอา เราก็กลับมาดูฝั่งของจอมทำลายครับ <laughs> จอมทำลาย <laughs> ทำลายกองดินนะ เขาคือจอมทำลายครับผม <laughs> เป็นคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับผม ขับโดยพี่นำชัยนะครับ ค่อนข้างจะดันยากครับผมเพราะว่ารถไถนี่ดอกยางก็หมดแล้วครับด้านหลังนะครับผม ดันยากนิดนึงครับ นู่นแหละครับทางเข้าบ่อครับผม รถดำก็หลบกันอยู่ <laughs> ชลมุนวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะโบกให้เสียแบกจมเขาจะไปไหม โอ้ไปอีกไปอีก <laughs> โอ้เสียแบกเนี่ย ตั้งแต่เขามีแอร์นี่เขาปิดกระจกแบบไม่เปิด ทักทายใครเลยนะ <laughs> เสียแบกนี่ มามามาโอ้ มึงดูมีเด็กมานำมานี่ โอ้ล็อกประตูพร้อมมา <laughs> โอ้ โอ้เขาล็อกประตูด้วยครับผมโอ้ โอ้ยบังฝุ่น <laughs> เอา เดี๋ยวมาดูเจ้าร็อคสองร้อยสิบครับผม น่าจะยกเครื่องใหม่นะคันนี้นะครับ โอ้ แรงดีครับผมคันนี้นะครับ รอบเครื่องรอบเฟืองรอบเกียร์นี่ได้เลยนะครับ โอ้กระบอกดำใหญ่ครับผม แหม <laughs> อยู่กับสายดันจอมทำลายครับ <laughs> จอมทำลายกองดินนะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ